เพนมีจานไหมพี่ไม่มีไม่มีพี่จานมือไม่มี ลังลุ้นไม่มีจานมือลูกค้า เอามากระไหลทองเนี่ย ว่ามันเล่นกัน500นะ450 500กว่าบาทนะตอนเนี้ยรายการพวกผมเนี่ย หลายช่องราคาขึ้นหมดนะ ใช่ใช่พี่ผมบอกเลยว่าจบราคาเบาทั้งที่เดี๋ยวพระหายาก ยกลังพี่ลองคิดดู 80,000 ตั้งรับกันโครมครามไม่มีใครขาย ผมกล้าพูดได้เลยเนี่ยผมเล่นตอนเนี้ยผมเนี่ยสยองเลยนะสั่งให้เขาหาให้เนี่ยยกลังเนี่ยเพราะว่าไม่รู้จะข้ามไหมอะ ยังไม่เห็นแนวโน้มจะข้ามเลย300พี่กูกิจนะกระไหลทองค่ารายการนี้ 3,600มาเลยโคตรนะ มันก็พี่ก๊อฟบุรพานะก็จอยนะ3006หรือ3,600นะพี่อ่ะ นี่เนาะ300พี่ครูกิจ321แล้วคิงให้เลยเนี่ยแบบเนี้ยลูกค้ามันเกิน400นะ กระไหลทองกระไหลทอง320นะพี่บีนะ เลข3,600พี่บูมพี่แว่นไม่ทันนะนี่3,600นะสุขา3006เลขสวยนะ320พี่บีครับ พี่แว่นไม่ทันนะไม่มีใครมากกว่า320ปิดการนะโมด สุดๆแล้วพี่แบงค์เอ้ย ใช่ใช่ 20K หมดแล้วพี่ 20,000ขึ้นหมดแล้วนะอากาศเป็นเนี่ย ปิดการนะโมเนี่ยไปดู320นะคะเบามาก ปิดเลยปิดไว้นะผมเนี่ยขี้เกียจรอนะ34พี่ครูกิตนะ สวัสดีพี่เลี่ยมนะพี่เลี่ยมสวัสดีครับพี่ครูกิตแก้วบทเก้า สวัสดีพี่เล็กเอเอด้วยนะ